หลังจากมานั่งดูเขาซ้อมตอนกลางคืนนะคะ พีนี่มาอยู่ข้างนี้แม่ทั้งสองคนครับครับลูกสวัสดีครับ มาอยู่ข้างนี้นี่เห็นไหมคะ พีกับนิกกี้พีกับนิกกี้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ห้าปีแล้วสนามแห่งนี้ ห้าปีเลยทีเดียวนะเขาจะรู้จักสวัสดีแม่โดยที่แม่ไม่ต้องบอก แล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย แม่ภูมิใจมาก แม่รักพวกเธอมากแม่ก็ภูมิใจมาก ไม่ต้องทำอะไรให้แม่มากมายมหาศาลแค่เราเป็นคนดีแล้วก็เอ่อเตรียมไปสอบรับราชการด้วยเข้าใจไหมลูก อันไหนที่มันได้ก็ได้นั่นคืออนาคตของเราตอนอายุเท่านี้นี่เราไม่รู้จักคำว่าอนาคตคืออะไรแต่ถ้าสอบรับราชการได้รับราชการแล้วเราจะรู้ว่าอนาคตที่มั่นคงมันคือความมั่นคงตลอดชีวิต เข้าใจไหมลูก อืมเก่งมากนี่คือเอ่ออยู่มาห้าปีแล้วค่ะอยู่มาห้าปีแล้วสนามแห่งนี้พอรู้ว่าเขาจะจบ หัวใจแม่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ มันเหมือนจะคิดถึงมันเหมือนจะจากลาแล้วก็ เอ่อถ้าจบไปแล้วก็ จะได้ดีไม่ได้ดีก็ช่างผ่านมาแถวนี้ก็แวะหาแม่เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมครับครับครับขอบคุณครับ ครับ รู้ว่าจะจากแล้วก็คิดถึงเขา